กราบสวัสดีครับทุกคนผมแอริก้านะครับทุกคนก็น่าจะเห็นใน ชื่อคลิปนะครับว่าผมจะมาทำอะไร เนี่ยครับผมก็จะมาติดฟิล์มนาฬิกานะครับฟิล์มจาก Shopee นะครับ140 บาทนะครับ ก็ไม่รู้นะสมัยนี้มันเป็นอะไรนะครับทุกๆอย่างมันจะมีฟิล์มหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รถยนต์ แล้วก็ อะไรอ่ะมีฟิล์มกล้องก็มีนะ อย่าง GoPro เนี่ยก็มี นะครับที่ใช้ถ่ายตอนเนี้ยมันก็มี รวมไปถึงนาฬิกาของผมก็มีนะฟิล์ม ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ สาเหตุที่ติดเพราะอะไรเพราะว่า พนักงานเขาบอกว่า นาฬิกาตัวเนี้ย มันไม่กันรอยขีดข่วน มันก็เป็นแค่พลาสติกเรซินธรรมดา นะครับก็สามารถเป็นรอยได้ ก็ ไม่รู้จะติดได้ไหมนะนี่ ก็ลองดูกันเลยเนาะ และนี่คือของที่ผมสั่งมานะครับเป็นฟิล์มนะครับ140 บาทนะครับจาก Shopee นี่ Shopee น่าจะเห็นอยู่มั้งลองอันนี้ก่อน นี่แกะออกมานะครับก็จะมีซองผ้าป่าเล็กๆเฮ้ยไม่ใช่ มันก็เป็น ฟิล์ม นี่ ครับ ฟิล์มเดี๋ยวให้ดูข้างล่าง นี่คือฟิล์ม นี่คือฟิล์มราคา100 กว่าบาทนะครับสำหรับนาฬิการุ่น G-Shock เขาบอกว่าใส่ได้นะครับกับทุกรุ่นเลยที่มีหน้าตาแบบหกเหลี่ยมแบบนี้ ครับผม มาเดี๋ยวจะลองติดกันเลยดีกว่า ก็น่าจะเหมือนโทรศัพท์ก็ทำการเช็ดเช็ดถูๆไป เป็นหนึ่งออกยากเลยวะ นี่นะครับคือฟิล์ม ใสๆเล็กๆแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่คือฟิล์มเล็กๆนะครับโคตรเล็กเลยเล็กจริงๆสบายๆนะครับวันนี้งานว่างก็เลยหนีมาติดฟิล์ม ไม่บอกฉันสักคำเย่เย่เย่ไม่ว่างจริงๆอะหรืออะหรืออะหรือทุยใครจะร้องยากใช่ไหม เช็ดเข้าไป โอเคติดเรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าถูกไหมนะว่าผมติดไม่ค่อยเก่งแต่ก็พอทำได้เนาะ ก็พอได้ เป็นฟิล์มพลาสติกทั่วไปนะครับไม่ใช่ฟิล์มพิเศษพิโสอะไรมากมายเพราะมันไม่มีขายทั่วไป ก็ติดไม่ตรงแต่อย่างน้อยมันก็ใช้ได้นะครับ ปิ้งเรียบร้อย ก็ไล่อากาศเหมือนโทรศัพท์เป๊ะเลยนะครับแบบนี้ ก็ใช้ได้นะครับเบี้ยวๆหน่อยแต่ก็ป้องกันได้ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับ